สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูน้าในหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์กันนะคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ
เรื่องแรกก็คือเรื่องแสงนะคะ แสงจะมีอยู่2ประเภทคือ แสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าแสงไหนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติคะ ใช่แล้วค่ะ แสงพระอาทิตย์นั่นเอง ส่วนหลอดไฟเป็นแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะ มาต่อกันที่ประโยชน์ของแสงเลยค่ะหนึ่งเลยก็คือ เวลาตากผ้าใช่ไหมคะ แสงอาทิตย์ก็จะทำให้ผ้าเราแห้งค่ะ 2. แสงอาทิตย์ช่วยผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ผ่านแผงโซลาร์เซลล์ช่วยทำให้เราประหยัดค่าไฟมากขึ้นค่ะ ต่อมาก็เป็นประโยชน์จากหลอดไฟค่ะ หลักๆเลย ประโยชน์ของหลอดไฟก็คือ มีไว้ให้แสงสว่างในยามค่ำคืนใช่ไหมคะ เพราะตอนดึกๆสว่างไหมคะ ไม่สว่างเลยถ้าไม่มีหลอดไฟนั่นเอง ต่อมาเรื่องเสียง เสียงก็มีอยู่2ประเภทเหมือนกันค่ะ เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงที่เกิดขึ้นเองก็คือเสียงที่เราพูดคุยกัน สนทนากัน เพื่อใช้สื่อสารค่ะ และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือเสียงเพลงที่เราชอบเปิดฟังกันนั่นเองค่ะ และก็ยังมีเสียงดนตรีที่มนุษย์สร้างขึ้นมาด้วยนะคะ ต่อมาเรื่องแม่เหล็ก แม่เหล็กจะมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบนะคะ คุณสมบัติหลักๆของแม่เหล็กเลยก็คือ จะมีแรงดึงดูดที่ดึงดูดเหล็กและโลหะนั่นเองค่ะ บ้านของเด็กคนไหนมีแม่เหล็ก อย่าลืมทดลองเอาไปดูดโลหะและดูดเหล็กดูนะคะ ถ้าใครทำแล้วเกิดผลอย่างไร อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องแว่นขยาย ชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าขยาย ประโยชน์ของแว่นขยายก็คือ เวลาเรานำแว่นขยายไปส่องที่วัตถุใดวัตถุหนึ่ง วัตถุนั้นก็จะขยายใหญ่ขึ้นค่ะ นิยมใช้กับวัตถุเล็กๆ เราจะได้เห็นวัตถุนั้นชัดเจนมากขึ้นค่ะ และเรื่องสุดท้ายในหน่วยนี้ก็คือ เรื่องอากาศ อากาศมีอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่งเลย แต่เราไม่สามารถมองเห็นอากาศได้ เพราะอากาศเป็นก๊าซ แต่ก็จะมีบางช่วงที่เราสามารถมองเห็นอากาศได้ เพราะอากาศมารวมตัวกันนั่นเองค่ะ อย่างเช่นอะไรเอ่ย อย่างเช่นไอน้ำ หมอก หรือควันนั่นเองค่ะ และอากาศก็ยังมีทั้งโทษและประโยชน์ด้วยนะคะ อากาศที่มีประโยชน์ก็คือออกซิเจนที่เราใช้หายใจนั่นเองค่ะ ส่วนอากาศที่เป็นพิษก็คือ ควันจากท่อไอเสียรถ และควันจากการเผาขยะค่ะ คลิปการสอนในหน่วยวิทยาศาสตร์ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย